ครับสำหรับภาพที่ทุกท่านได้เห็นนะครับในเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับนิยมเดินทางมาล่องห่วงยางนะครับที่แม่น้ำปายนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็กิจกรรมก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมีความสุขสนานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ของอำเภอปายนะครับสามารถเพิ่มระยะเวลาพำนักให้กับพื้นที่ของปายได้มากขึ้นก็จะเห็นว่าในช่วงนี้ถึงแม้จะเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับแต่ว่าอุณหภูมิที่แม่ฮ่องสอนหรือที่ปายเนี่ยก็ยังเย็นสบายตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ในช่วงของกิจกรรมล่องห่วงยางแม่น้ำปายเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งจะมาติดตลาดตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมานะครับโดยทางททท.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกหลายหน่วยงานเนี่ยก็ไปส่งเสริมนะครับการท่องเที่ยวในเรื่องเรื่องของฤดูร้อนนะครับเรื่องของกิจกรรมล่องห่วงยางแม่น้ำปายเนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวได้รับความสนุกสนานได้รับประสบการณ์ในการชมทิวทัศน์ตามธรรมชาติต่างๆนะครับแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับเทศกาลข้าวเหนียวมะม่วงซึ่งเป็นอาหารของคนไทยนะครับด้วยเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ต้องขอบคุณคุณมิลลินะครับเราก็ได้นำกระแสของข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมาขายพ่วงกับเรื่องของกิจกรรมล่องห่วงยางทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับความนิยมแล้วก็ มาใช้บริการอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่ง ใน ในช่วงของปลายปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ช่วงของเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมาก็เริ่มมีกระแสการล่องห่วงยางเข้ามามากขึ้นนะครับทำให้หลายฝ่ายเนี่ยกังวลว่า กิจกรรมล่องห่วงยางเนี่ยอาจจะมีอันตรายหรือไม่หรือว่าอาจจะได้รับการดูแลในเชิงของสิ่งแวดล้อมอย่างไรแล้วรวมไปถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะครับที่ชาวนักเที่ยวชาวต่างประเทศเนี่ยจะนิยมสวมใส่ชุด ว่ายน้ำหรือชุดบิกินี่นะครับเกรงว่าจะเข้าไปส่งผลกระทบกับชุมชนนะครับในการนี้เราก็ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับทางที่ที่ทำการปกครองอำเภอปายทางสถานีตำรวจ ภูธรปายนะครับสถานีตำรวจท่องเที่ยวแม่ฮ่องสอนรวมไปถึงสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวปายสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็หอการค้าเนี่ยก็ได้มีการประชุมนะครับกับผู้เกี่ยวข้องนะครับรวมไปถึงทางผู้ประกอบการที่ดำเนินการจัดเรื่องของล่องแก่งแม่น้ำปายเนี่ย ล่องห่วงยางแม่น้ำปายให้มีมาตรฐานนะครับในการดำเนินการนะครับในเชิงของ ทั้งเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับในเชิงของ ด้านสังคมเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้ทางท่านผู้ประกอบการเนี่ยได้สื่อสารกับลูกค้านักท่องเที่ยวนะครับว่าเข้าไปสู่ในชุมชนแล้วเนี่ยจะต้องแต่งกายให้มิดชิดรัดกุมนะครับมีเสื้อคลุมหรือว่าสวมใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมนะครับเช่นเดินใน ชุมชนหรือถนนคนเดินต่างๆนะครับเมื่อเสร็จกิจกรรมแล้วแล้วก็ ผู้ประกอบการทุกรายเนี่ยต้องมีการจดทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับซึ่งจะมีการครอบคลุมเรื่องของการทำประกันให้กับลูกค้าด้วยนะครับตลอดจนกำหนดมาตรการว่าหากมีนักท่องเที่ยวล่องล่องในล่องห่วงยางจำนวนมากเนี่ยจะต้องมีผู้ดูแลนะครับอย่างน้อยสิบต่อหนึ่งนะครับนักท่องเที่ยวสิบคนก็จะต้องมีหรือนักท่องเที่ยวสิบสองคนไม่เกินสิบสองคนเนี่ยจะต้องมีผู้ดูแลหนึ่งคนนะครับอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่เราวางมาตรการไว้รวมถึงเรื่องของมาตรการการเก็บขยะนะครับการที่จะไม่สิ่งทิ้งสิ่งของใดๆลงไปในแม่น้ำหรือพื้นที่ที่เราไปทำกิจกรรมนะครับตลอดจนไม่ส่งเสียงรบกวนชุมชนนะครับหรือแม้กระทั่งโรงเรียนที่อยู่ในเขตใกล้เคียงเนี่ยในพื้นที่ของการทำกิจกรรมเนี่ยจะต้องไม่มีการใช้เสียงไม่มีการใช้ลำโพงที่มีเสียงดังเกินไปนะครับแล้วก็ ดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้ให้กับนักท่องเที่ยวด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราได้ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับจนกิจกรรมนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจนเห็นเป็นภาพที่เป็นกระแสในปัจจุบันนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับถือถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีความเหมาะสมมากนะครับในในช่วงฤดูร้อนนะครับท่านได้มาท่องเที่ยวที่อำเภอปายท่านจะได้รับประสบการณ์ที่หลากหลายในเรื่องของประสบการณ์ทั้งอาหารการกินนะครับเเรียกว่า อำเภอปายเนี่ยมีอาหารนานาชาติทุกชาตินะครับอยู่ที่อำเภอปายนะครับนี่แค่ประสบการณ์เรื่องอาหารยังประสบการณ์เรื่องของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแล้วมีน้ำตกน้ำพุร้อนมีถ้ำนะครับมีบ่อน้ำแร่นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมีถนนคนเดินนะครับที่จะให้ท่านท่องเที่ยวได้ไม่เบื่อนะครับสามารถมาทำงานแบบ workation ก็ได้นะครับหรือใครที่ทำงานแบบไฮบริดเนี่ยใช้สถานที่ของอำเภอปายมามามาท่องเที่ยวและเป็นสถานที่พักผ่อนรวมไปถึงสถานที่ทำงานด้วยนะครับในที่พร้อมกันเนี่ยก็สนใจก็ติดต่อได้ที่